สวัสดีค่ะ สิให้เบิ่งวิธีการใส่ขี้ไก่ บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเดะ นี่ค่ะกองขี้ไก่เนาะ ขี้ไก่นี่เป็น ขี้ไก่หยัง <laughs> ยังหัวขวัญเจ้าของอยู่พี่น้อง ขี้ไก่สดค่ะ ขำเจ้าของ เพิ่นว่าเนาะให้ใส่ขี้ไก่แห้ง ที่ผ่านผ่านมาค่ะ อิฉันก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ขี้ไก่สดนะคะ เป็นขี้ไก่สดค่ะ นี่นี่เฮ็ดเป็นกองกองจั่งซี้แค่นี้หนึ่งค่ะ กองบ่ใหญ่เราก็บ่ใส่หลายเนาะ คันว่าย้านมันเค็มก็ได้ แล้วก็ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือสิรดน้ำละลายเลยแหมค่ะ นี่ ใส่อ้อมต้นเลยเด้พี่น้อง เช้าแหน่จักหน่อยมีแสงแดดเนาะ นี่คือกองขี้ไก่ค่ะ ใส่อ้อมต้นเทื่อละนิดละนิดละหน่อยจั่งซี้ล่ะจ้ะ ไปถึงกองนั่นเนาะ อันอ้อเหยาะอยู่นั่น ใส่แค่นี้ล่ะค่ะ บ่ได้ห่างไกลจากโคนเลยเนาะ มีพี่บ้าผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้อง อิสระอีหลีนั่นล่ะ คนรักสวนรักอิสระค่ะ เนี่ยล่ะ เป็นคนที่เฮ็ดบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็จั่ง เนี่ยเฮ็ดมาจั่งซี้โดนแล้วเดะจ้ะ อันที่ว่าใส่ขี้ไก่ขี้ไก่ที่เคยเว้าผ่านไปนั่นเนาะ เนี่ยจ้ะ กองละส่ำนี้ กองละส่ำนั้น เนาะค่ะ ทีนี้ฉันก็สิรดน้ำละลายเราเลย ละลายในพริบตาค่ะพี่น้อง ก็สิว่าบ่นำเข้าเนาะ <laughs> ความเป็นอิสระ เฮ็ดอิหยังนี่ขำเจ้าของเดะจ้ะ เสี่ยงอีหลีเดะฉันนี่เสี่ยง เสี่ยงบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น บ่ได้ ไปแบบง่าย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 ล่ะค่ะ แนวบ่มีผู้คัดค้านเนาะ เฮ็ดเลยเจ้า บอกเจ้าของอยากเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเลยพะนะ อืม อยากเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเลยว่าซั้น เว้ากับเจ้าของค่ะพี่น้อง บ่มีคนมาคัดค้านเนาะ แต่ก็คิดว่าบ่ได้เสียหายแต่ก็ไปได้ดีอยู่คิดว่าเนาะพี่น้อง ค่ะ คนรักสวนรักอิสระค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ สไตล์เราเนาะ อ่า ถ้าอยากเห็นความพิ <laughs> ถ้าอยากเห็นความบ้าความบอของเราก็ กดติดตามเด้อค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าสะผ่านไปซื่อเด้อกดเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะก็กดติดตามนำแหน่ฝากกดไลค์กดแชร์นำจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องเนาะผู้ที่เพิ่นเข้ามา กดติดตามค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ นี่ล่ะแนะนำให้ฮู้แค่ว่าใส่ขี้ไก่จั่งใดเป็นขี้ไก่สดค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่นี่เลาบ้าอีหลีว่าซั่นก็ยอมรับอยู่ค่ะ เป็นคนที่ท้าทายเนาะไม่ลองไม่รู้นี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ